เดี๋ยวรอลูกเพจเข้ามาก่อนนะคะสวัสดีลูกเพจยามเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะเราส่งนะคะอีกทีมหนึ่งนะคะขึ้นไปตัดทุเรียนนะคะแล้วก็มีอีกทีมหนึ่งนะคะที่นะคะเตรียมจัดส่งสินค้าเตรียมจัดส่งสินค้านะคะถึงหน้าบ้านลูกเพจนะคะวันนี้ออเดอร์เมื่อวานนะคะ ออเดอร์เมื่อวานนะคะที่เรานะคะที่ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามานะคะตอนนี้เราเตรียมจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทุเรียนป่าละอูบ้านอีจันนะคะวันนี้เราแบ่งการทำงานเป็น2ทีมนะคะทีมหนึ่งขึ้นไปตัดเพิ่มเนาะแล้วก็อีกทีมหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าอะไรเตรียมจัดส่งสินค้าอยู่ด้านล่างนะคะวันนี้นะคะ ทยอยส่งสินค้านะคะสั่งออเดอร์เข้ามาได้เลยนะคะใครที่สนใจสั่งซื้อนะคะสำหรับทุเรียนป่าละอูบ้านอีจันนะคะกิโลกรัมละ290 บาทกิโลกรัมละ290 บาทนะคะปักหมุดยังลูก ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ LINE แอดสำหรับการสั่งซื้อนะคะอยู่ด้านล่างนะคะที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะเดี๋ยวยังไงนะคะใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะกิโลกรัมละ290 บาทค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราเตรียมนะคะออเดอร์นะคะที่ลูกค้าสั่งมาเมื่อวานนะคะจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะเตรียมรอรับสินค้าได้เลยนะคะส่วนใครอยากได้เลขพัสดุนะคะก็ทักเข้ามาหาแอดมินได้เลยนะจ๊ะทุเรียนป่าละอูลูกใหญ่ๆลูกพรีเมียมเนื้ออร่อยอร่อยนะคะจัดส่งให้ลูกเพจถึงหน้าบ้านแล้วค่ะเตรียมรอรับความอร่อยได้เลยนะคะ นี่เลยลูกเพจ แล้วก็นี่นะคะเป็นออเดอร์ที่เห็นอยู่นะคะตอนนี้ก็มีจองเข้ามาบ้างแล้วนะคะทุกคนค่ะแต่เดี๋ยวยังไงเราจะทยอยนะคะ ส่งแพ็คแล้วก็ส่งอีกหนึ่งรอบนะคะในรอบบ่ายสองค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็เตรียมนะคะเพราะว่าตั้งแต่เมื่อคืนนะ วันนี้ก็เตรียมที่จะจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะลูกใหญ่ๆลูกสวยๆเลยนะคะเช้านี้มีน้ำหนักตั้งแต่2กิโลนะคะไปจนถึงตอนนี้น่าจะเหลือแค่ 3.7 กิโลกรัมแล้วนะคะทุกคนใหญ่สุดนะคะเมื่อวานลูกใหญ่นะคะลูกค้า F ไปเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยนะคะ ออเดอร์ตอนนี้ก็เตรียมจะส่งอีกรอบหนึ่งนะคะส่วนใครที่สั่งซื้อเข้ามาแล้วนะคะใครที่สั่งซื้อเข้ามาแล้วนะคะตอนนี้พี่ๆนะคะจากพี่ๆนะคะก็เตรียมมารับสินค้านะคะแล้วก็เตรียมจัดส่งถึงหน้าบ้านนะคะสำหรับกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดใกล้เคียงหัวหินนะคะ 1-2 วันถึงค่ะทุกคนค่ะส่วนไอ้1วันแค่1วันถ้าเป็นกรุงเทพปริมณฑลนะคะแล้วก็ จังหวัดที่ใกล้เคียงประจวบนะคะวันเดียวก็ถึงนะคะส่วนถ้าเหนืออีสานใต้หรือว่าพวกโซนเกาะเนี่ยก็จะประมาณ2วันถึงนะคะสินค้าไปถึงนะคะทุกคนค่ะไม่ต้องกลัวว่ามันจะสุกมันจะงอมนะคะเราจะมีวันแจ้งรับประทานนะคะใส่ลงไปในกล่องค่ะทุกคนค่ะสามารถ ดูวันรับประทานได้เลยนะคะทุเรียนที่ส่งไปจะยังไม่สุกนะคะพอไปถึงลูกค้าแล้วจะรอทานนะคะ นี่นะคะเตรียมจัดส่งเลยนะคะ1คันรถเต็มๆนะคะในเช้านี้นะคะเมื่อวานนะจะบอกว่าเราขึ้นไปตัดมานะคะแล้วก็ออเดอร์เยอะมากเลยนะคะก็เตรียมทยอยจัดส่งแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักไลน์แอดได้เลยนะคะลูกค้าอย่างลูกนี้เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กิโลกรัมทุกคนค่ะมี5ภูเต็มมี5ภูเต็มลูกสวยมากอย่างลูกนี้นะคะใครที่สนใจก็ทักไลน์แอดได้เลยนะคะอันนี้อย่างลูกนี้ 3.7 กิโลกรัมนี่ลูกนี้นะคะมีลูกค้าจองแล้วเดี๋ยวเราดึงออกไว้ก่อนนะคะตอนนี้เนี่ยเรากำลังไล่ตอบออเดอร์อยู่นะคะทุกคนค่ะเรากำลังไล่ดึงเขาเรียกอะไรนะไล่ดึงออเดอร์ณบัดนี้นะคะ ไล่ดึงออเดอร์ณบัดนี้อย่างเงี้ยลูกนี้ 3.7 กิโลกรัมค่ะทุกคนค่ะลูกค้าก็จองเข้ามาแล้วเราดึงออกก่อนนะคะ นี่เลยค่ะอย่างลูก 3.7 ก็ยังเหลืออยู่นะคะลูกค้าลูกใหญ่ๆเท่าไหร่นะโอเค นี่นะคะ 3.7 กิโลกรัมนะคะลูกใหญ่ๆนะคะภูเต็มๆแน่นๆนะคะแก่จัดทุกลูกค่ะรับประกันเพราะว่าเราตัดทุเรียนนะคะที่ความแก่ที่ 95% นะคะทุกคนค่ะอย่างทุเรียนลูกนี้เนี่ยก็เป็นทุเรียนเขาเรียกว่าอะไรนะราดำเหรอเป็นแค่เปลือกนะคะไม่ได้ส่งผลต่อรสชาตินะคะเป็นแค่เปลือกนะจ๊ะไม่ได้ส่งผลต่อรสชาตินะคะทุกคนค่ะอ่ะใครที่สนใจสามารถกดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสวัสดี136คนถ้าภาพเสียงชัดเจนฝากกด1ให้แอดมินหน่อยค่ะใครที่ชอบแบบว่าทุเรียนที่มันเป็นแบบราดำแบบนี้นะคะสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะอันนี้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะ 3.4 กิโลกรัมนะคะลูกนี้นะคะวันนี้เนี่ยลูก3กิโลกำลังสวยเลยค่ะทุกคนค่ะลูก3กิโลกำลังแบบกำลังสวยกำลังน่าทานเลยนะคะอันนี้ก็มีลูกค้าจองแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมลงกล่องนะคะเจ้าหน้าที่เราพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมลงกล่องให้ลูกค้านะคะ ภาพเสียงชัดเจนกด1ให้หนูหน่อยนะคะส่วนใครนะคะที่อยากสั่งซื้อทุเรียนหมอนทองป่าละอูจากเพจอีจันนะคะก็สามารถกดสั่งไลน์แอดที่เราปักหมุดให้ได้เลยนะคะ ราคากิโลกรัมละ290 บาทสวัสดีค่ะพี่โรสขอบคุณค่ะ นี่เลยลูกใหญ่ๆนะคะลูก2กิโลกว่าๆก็มีนะคะลูกค้า ลูก2กิโลกว่าๆก็มียกตัวอย่างเช่นลูกนี้ 2.5 กิโลกรัมนะคะลูกนี้ 2.5 กิโลกรัมก็มี5ภูเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีลูก 2.6 กิโลกรัมนะคะลูก 2.6 กิโลกรัมก็มีนะคะ นี่เลยอันนี้จะเป็นลูก 2.6 กิโลกรัมนะคะจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ภูก็จะค่อนข้างใหญ่อันนี้จะมี2มี4มี4ภูค่ะสำหรับทุเรียนที่เราคัดส่งลูกเพจนะคะจะมี4ภูนะคะเป็นจนถึง5ภูบางลูกก็จะเซอร์ไพรส์มีถึง6ภูเลยค่ะทุกคนค่ะสั่งเมื่อคืนแล้วพี่โรสบอกขอบคุณค่ะถ้าพี่โรสสั่งเมื่อคืนนะคะถ้าโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะออเดอร์น่าจะอยู่บนรถแล้วค่ะเตรียมรอรับสินค้าได้เลยนะคะ นี่ลูกไม่ใหญ่มากเราก็มีนะคะมีทุกไซส์ไปเลย 2.7 ก็มีนะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนของลูกน้ำหนักเท่าไหร่ 2.2 กิโลกรัมนะคะใครที่สั่งซื้อแล้วนะคะรีบโอนนะคะเพราะว่าเราจะได้จัดสินค้าลงกล่องแล้วก็เตรียมส่งให้กับลูกค้านะคะสินค้าจะได้ถึงแบบไวๆนะคะน้ำหนักวันนี้เริ่มต้นตั้งแต่ บ่าย 2ค่ะพี่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะนะคะมาให้พี่ๆนะคะเขามารับทุเรียนตอนบ่าย 2อีกรอบหนึ่งนะคะใครสนใจนะคะรีบสั่งซื้อได้เลยนะคะทุกคนค่ะตอนนี้ก็เหลือไม่กี่ลูกแล้วนะคะ บิลของเก่าวางไว้ที่โต๊ะเลยพี่แมนวางไว้ที่โต๊ะเลย นี่นะคะทีมงานเรานะคะเตรียมตัวแล้วนะคะ ตื่นปุ๊บอยากได้สัก3 โลได้ค่ะเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะลูก3 โลนะคะเช้ามาก็เอาเลยค่ะไลฟ์สดเรียบร้อยเช้ามาก็เอาเลยจ้ะเริ่มเลยไม่รอใครนะคะ ใครก็ได้ช่วยมองหน่อยลูก3 กิโลนะคะ อันนั้นปะที่มีสีนี่ค่ะอันนี้ก็3 โลไหมลูก
3 โลแล้วเหรอ
ยกลูกนี้ให้คุณพี่เขาดูหน่อย3 กิโลลูกนี้สวยมากคุณพี่ค่ะมี5ภูเต็มๆเลยค่ะลูกนี้นะคะหมุนดู1รอบค่ะนี่ลูกนี้นะคะ3 กิโล5ภูเต็มเลยนะคะถ้าคุณพี่สนใจนะคะบอกว่าสนใจนะคะถ้าคุณพี่สนใจบอกว่าสนใจนะคะนี่เลยลูก3 กิโลนะคะลูกนี้นะคะนี่3น้ำหนัก3 กิโลลูกใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับลูกนี้หรือถ้าอยากได้ลูกใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะลูกใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะจะเป็นไซส์นี้เลย 3.3 กิโล 3.3 กิโลลูกนี้ก็สวยนะคะ 3.3 กิโลลูกนี้ก็สวยนะคะนี่ มี4ภูใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับ 3.3 กิโลลูกนี้นะคะอ่ะถ้าคุณพี่สนใจพิมพ์ว่าสนใจนะคะฝนเอานี้ลงหน่อยลูกกองนี้ 3.4 เอาลงเลย ถ้าคุณพี่สนใจบอกว่าสนใจ1 2 3 4 5 6เอาลงเลยเอาลงไปที่ 3.4 อ่ะลูกนี้ก็สวยนะคะ 3.4 แบบลูกใหญ่ๆเลย 3.4 แบบลูกใหญ่ๆเลยนี่นะคะ 3.4 แบบลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ถ้าคุณพี่สนใจพิมพ์ว่าสนใจนะคะพิมพ์ว่าสนใจได้เลยนะคะ นี่เลยลูกนี้ก็สวยอุ้ย 3.4 ลูกนี้สวยมากทุกคน เอ้ยไม่ใช่ 3.4 3.3 กิโลกรัม อ๋อลูกหอมมันอยู่ตรงนี้ว่าทำไมทุเรียนที่ตัดใหม่มันหอมจัง นี่ลูกนี้สวยมากอวบมากภูเต่งภูตึงมากนะคะ กิโลกรัมละเท่าไหร่กิโลกรัมละ290 บาทค่ะไม่รวมค่าจัดส่งนะคะค่าจัดส่งเริ่มต้นที่100 บาทค่ะดูลูกนี้สิภูใหญ่มากเลยนะทุกคนน้ำหนัก 3.3 กิโลกรัมนี่นะคะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะทุเรียนที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้นะคะคือทุเรียนหมอนทองจากป่าละอูนะคะคือทุเรียนหมอนทองจากป่าละอูนะคะลูกใหญ่ๆเลยนะคะตอนนี้นะคะ เราก็นะคะเตรียมที่จะจัดส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็ยังเหลือทุเรียนบางส่วนนะคะที่เราเพิ่งตัดมาเมื่อวานนะคะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะรีบเคลียร์ออเดอร์นะคะแล้วก็รีบจัดส่งเลยค่ะลูกค้าค่ะของเรานะคะจะไม่ดองสินค้าไว้นานๆนะเราจะจัดส่งแบบไวที่สุดนะคะลูกอย่างลูกค้าสั่งวันนี้เนี่ยถ้ารอบเช้านี้เนี่ยเราโอนเงินก่อนประมาณบ่ายโมงเนาะบ่ายสองเราก็เตรียมจัดส่งแล้วนะคะสำหรับการจัดส่งขึ้นอยู่กับยอดโอนของลูกค้านะคะถ้าโอนช้าเนี่ยก็จะส่งรอบเช้าในวันถัดไปนะคะแต่ว่าถ้าโอนไวเนี่ยเดี๋ยวบ่ายสองเย็นนี้เราก็ส่งเลยนะคะลูกค้าค่ะถ้าสนใจทักไลน์แอดที่เราปักหมุดให้ด้านล่างได้เลยนะคะถ้าสนใจทักไลน์แอดที่เราปักหมุดให้ด้านล่างเลยนะคะตอนนี้ไซส์ที่แบบสวยๆก็คือจะอยู่ประมาณ 3.3 3.4 นะคะแล้วก็ 3.5 3.5 เหลือไม่เยอะแล้วนะคะลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะตอนนี้เรากำลัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพาลูกค้าเนี่ยมาดูไซส์ทุเรียนหมอนทองป่าละอูนะคะที่เราเพิ่งตัดสดๆจากสวนนะคะสามารถเข้าไปดูภาพบรรยากาศนะคะได้ในเพจอีจันเลยนะคะที่เราตัดเมื่อวานเมื่อสักครู่นี้นะคะดูดิ ดูลูกดิ ดูลูกดิทุกคนอย่างลูกเนี้ยขอดูไซส์ซิน้ำหนักเท่าไหร่อันเนี้ย 2.9 ลูกค้า 2.9 แต่ลูกใหญ่มากคือภูสวยมากอย่างเงี้ย3กิโลลูกค้าเนี่ยลูกนี้3กิโลนะคะ ลูกนี้3กิโลถ้าลูกค้าสนใจกดสั่งซื้อได้เลยนะคะถ้าลูกค้าสนใจกดสั่งซื้อได้เลยนะคะนี่นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจกดสั่งซื้อได้เลยนะคะฝนเอาการ์ดกับที่เดี๋ยวเสร็จเอาการ์ดกับที่ลงการ์ดที่กัน นี่นะคะถ้าลูกค้าสนใจกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะนี่นะคะ เหลืออีกประมาณสัก 60-70 ลูกก็น่าจะหมดแล้วนะคะลูกค้าเดี๋ยวเราจะเคลียร์ออเดอร์ในรอบแรกนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเตรียมจัดส่งนะคะลูกค้านี่เลยค่ะ นี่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 นะคะ นี่เป็นทุเรียนป่าละอูนะคะ ที่เราตัดมาเมื่อวานนะคะสวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะเมื่อกี้นะคะเราจัดส่งนะคะพัสดุในรอบแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับยอดสั่งซื้อนะคะเมื่อวานนี้นะคะเช้านี้เราก็จัดส่งเรียบร้อยกิโลกรัมละ290 บาทค่ะกิโลกรัมละ290 บาทค่ะสำหรับทุเรียนหมอนทองป่าละอูนะคะลูกสวยๆที่ทุกคนเห็นอยู่นี้พูใหญ่มากนะคะทุเรียนที่เราคัดนะคะจะมีพูตั้งแต่ 4-5 พูขึ้นไปนะคะวันนี้มีน้ำหนักตั้งแต่2กิโลไปจนถึง 3.7 กิโลนะคะใหญ่ที่สุดนะตอนนี้น่าจะประมาณ 3.7 กิโลกรัมนะคะทุกคนค่ะใส่กระดิ่งก่อน อันนี้เขาเอายังอะเหมือนเขา
นี่ไงพี่น้อง
พี่น้องไปแล้วแล้วคนนี้คือใครอะ
นี่ไงพี่น้อง
พี่น้องโอนแล้วเมื่อเช้า
ใส่ไปแล้ว
ยังไม่ได้ใส่ อันนี้ ของใครไม่รู้
ขวัญทักไปอีกรอบไง
รอโอนนะคะอย่างนี้ก็จะเป็นสินค้ารอโอนนะคะทุกคนค่ะรอโอนรอโอนนะคะอ่ะนี่ค่ะลูกค้าจ๋า อ่ะงั้นเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวยังไงเราจะนะคะแล้วก็ สำหรับใครที่สั่งซื้อเข้ามานะคะเดี๋ยวเราเตรียมสินค้าจัดส่งให้นะคะส่วนใครที่ มาดูย้อนหลังนะคะในไลฟ์นี้นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะทุกคนค่ะสามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะสำหรับทุเรียนหมอนทองป่าละอูนะคะจากบ้านอีจันของเรานะคะทุเรียนที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะมาจากสวนขุนตักภักดีนะคะเป็นสวนทุเรียนป่าละอูคุณภาพพรีเมียมนะคะที่ดูแลคัดคุณภาพแบบอย่างดีที่สุดนะคะอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะปีนี้เนี่ยจะบอกลูกค้าแบบนี้เลยนะคะเผื่อใครที่เข้ามาดูย้อนหลังแล้วก็ดูไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้นะคะปีนี้ทุเรียนจะไม่เยอะมากนะคะมีระยะสั้นเราจะได้กินทุเรียนป่าละอูแค่เดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นแล้วก็มีจำนวนไม่เยอะปกติเนี่ยเราจะตัดกันมาแบบเป็นตันๆเนาะในแต่ละรอบแต่ปีนี้เนี่ยมากสุดก็น่าจะได้แค่ประมาณ600โลนะคะทุกคนค่ะในแต่ละสวนเนาะบางสวนได้200โลบางสวนได้300โลแบบเนี้ยนะคะก็มันเนื่องจากภัยแล้งที่เกิดขึ้นนะคะทุเรียนมันขาดน้ำสลัดลูกร่วงหมดนะคะก็เหลือไม่เยอะนะคะปีนี้จะบอกเลยว่าทุเรียนป่าละอูน้อยแล้วเราก็จะได้กินทุเรียนในระยะสั้นนะคะฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะสำหรับทุเรียนหมอนทองป่าละอูจากบ้านอีจันนะคะราคากิโลกรัมละ290 บาทนะคะสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง LINE แอดที่เราปักหมุดให้ด้านล่างนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์นะคะแล้วเดี๋ยวจะไปแพ็คสินค้าในรอบสายๆนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงบ่ายๆเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะให้ทุกคนได้ดูไซส์กันด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ